สวัสดีครับ ผมคนอีสานบ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผม พบพ้อครับ ยามค่ำยามแลงอีกแล้วครับ มือจกถงหาย่างเลาะบ้านคือเก่าครับผม <laughs> ย่างเลาะบ้านมาบ้านบ่าวหอยกับบ้านบ่าวภูมิครับผมบ่าวกับเขาใหญ่คือเก่าครับผม แม่นย่างดอกขี่รถมานั่นแหละครับ <laughs> นี่ผมก็ได้หมึกมาย่างครับผม กับแกล้มยามแลง จวดๆคือเก่าแหละครับ แก้เมื่อย นี่ครับได้หมึก
โอ้ก็ยัง
โอ้ ยังมีอีกเลยครับอยู่ในถุง
กินเป็นโหดเลยดิ
นี่ เดี๋ยวหันกิน เบิดก็ยังมาย่างอีกครับผม
สงสัย เขาเช่าซื้อใหม่บ่ซื้อใหม่
จัก ไม่อยู่ตัดบ่ได้เนาะ
โอ้บ่าวหอยไปจังใดอยู่จังใดมาจังใดซุมื้อนี่
ต้นไม่กะ
นอนนอนเลยตื่นหามื้อ
<laughs>
ว่าอยู่ อันมันไม่เบียดพาไปคงอยู่ขายบ้านลูกคว้างเราไปขายบุญ
FC เพิ่นถามหาว่า นี่นะครับบ่าวหอยตัวเป็นๆอยู่นี่แล้ว
ไปขาย
เพิ่นอยู่บ้านแล้วผมก็ไปปลุกเพิ่นหลายเที่ยอยู่ดอกเพิ่นก็ว่า
คุณไหม บ้านหัวย่าง
กินโลด <laughs> นึกว่า FC เพิ่นถามหาว่าคือบ่ไปหาบ่าวหอยว่าซั่นกระท่อมบ่าวไทบ้านยังคืออยู่คือเก่าอยู่เพิ่นถามหาว่าก็เลยว่าอยู่เหมือนเดิม
ไปจังไหน
แต่คนบ่ลุกก็ซื้อ <laughs> ก็เลยบ่ได้ถ่ายครับผม <laughs> นี่ครับผมก็ได้หมึกมาย่างครับผมหมึกกล้วยหมึกอิหยัง
โอ้ย
2 กิโลครับผม เดี๋ยวสิตำแจ่วซีฟู้ด ให้บ่าวหอยเพิ่น อันมื้อนี้คือ
เมื่อเปิดปฐมฤกษ์
ต้อนรับบ่าวหอยครับผม
เมื่อเปิดปฐมฤกษ์ไหม
<laughs> ต้อนรับบ่าวหอยมื้อนี้เพิ่น ได้ออกมา
ออกจากอันนี้ขั้นเขากำตัวทรงยา
<laughs> บ่อัน FC เพิ่นถามหาอีหลีว่า บ่าวหอยเด้บ่าวหอยไปทางไหนก็เลยว่าโอ้ยเพิ่นยากนำไร่นำนาอยู่ กับเพิ่นนอนอยู่ <laughs> เดี๋ยวมื้อหน้ามื้อฮื้อเดี๋ยวผมไปหาไอ้เฮียไก่ครับผม ขนาดคนอยู่ใกล้ใกล้ใกล้กันเด้เราจะได้เห็นเราอยู่ บ่เห็นจักเที่ย
เราไปทำเป็นหยังล่ะซุมื้อบ่เห็นเราจักเที่ย
จัก
แต่นี่จะหน่อยเด้อ
บ่
ไม่ป่านเฮ็ดเวียกไม่ป่าน
บ่ไปเฮ็ดเวียก้นำเขาเจ้า
โอ โอ้เพิ่นไปรับจ้างทั่วไปครับผม ถามบ่าวหอยอันนี้แล้ว บ่าวพุ่มแล้ว ครับ บ่ต้องปรุงอิหยังมากมายครับเพราะว่า
เค็มอยู่
มันเป็นรสชาติเฉพาะตัวอยู่แล้ว เดี๋ยวผมไปตำน้ำจิ้มก่อนครับ
ไปกินอยู่นะ ไปกินอยู่น้ำมัน
ครับผมสิตำแจ่วซีฟู้ดแบบบ้านๆ มื้อนี้ฉลอง <laughs> บ่าวหอย มาครับผมเลยที่จริงว่าจะเอาหนูมาย่างนะครับ ไม่มีหนูกินเลยให้บ่าวหอยไปแอวไปหยังแล้วบ่ได้หนูเลยไปซื้อหมึกมาย่างครับผม นี่เลยครับเพิ่นนั่นปลูกบักพริกขายเด้บ่าวภูมิผมก็เลยอุดหนุนนำเพิ่นเดียว โอ้บักกอกนะบักกอกต้นไหนคือสุกไว้เถอะ โอ้สุดยอดเลยครับ ก้อยปลาซิวก้อยกุ้งเด้เนาะ ครับครัวบ่าวภูมิครับผม สวัสดีครับ พึบพึบ โอ้บักกอกสุกได้การเลยครับ สิคักกะก้อยปลาซิว ไอ้น้ำจิ้มตลาดนะครับเด้อน้ำจิ้มตลาดนี่ของผมพี่ สุดยอดไปเลยถ้าบ่มีผักใส่สิครับมันเป็นหยังแต่น้ำจิ้มตลาดก็บ่มีผักเนาะ โอ้ บ่าวหอยมื้อนี้ฉลองครับผมจวดเราจักหน่อยเราก็เลย <laughs> บ่เห็นเราคอยกินบันไดเด้อมื้อนี้เรา ฉลองฉลองครับผม เด้อเด้อ นี่ครับผม เด็ดๆไปเลย
ซื้อมากินมากินเอา
โอเคเลยเพราะกับแกล้มบ่อิ่มเลยดอกมาครับ รายการอยู่เด้ ตวด
ตรวจเอาไปวิ่นเลยบัดนี้
เอาเลยเจ้า เบิดเลย
โอ้ หมดพอดี นี่แหละครับเพราะเป็น เพราะนอนหลับแซ่บถ้าแซ่บกดหน่อยนึงพอ
บ่งบอกได้เลยเป็นน้ำจิ้มบัด
เนาะ มันบ่มีน้ำจิ้มจักอันมึงเนี่ย
นี่ดิน้ำจิ้มตลาด <laughs> นี่ของตลาด โอ้
เผ็ดเนาะ
สุดยอดไปเลย ตักอันนี้ใส่จักหน่อยก็ได้ ครับ เยอะๆ คุณนั่งก็ได้ เอาซิมเลยเจ้าก็เลย นะซิมมันนี่ก็ โอ้ตลาดได้การอยู่เลย <laughs>
ไม่เป็นไร
บ่เป็นหยังมาแบบเราพูดมา ธรรมดา
มากันหนู
ที่แรกจะนนจะยินเสียงข่อยไออยู่บ่ว่าซิมที่แรกโอ้ <laughs> มี เผ็ดบ่คักเนาะเขาเอาน้ำตาลได้อีก
ว่าจ้าดี
อากาศมันก็ครับผม
มันจ้าดีว่ะ
ของตลาดบ่เผ็ด ต้องตำเองครับผม
บ่ได้ร่องบ่ได้ร่องเฮาจิ้มน้ำจิ้มดิบๆเอามาย่างของมึงเนาะ
แม่นอยู่เรื่องไปย่าง
เสียบได้ข่อยว่า
ก็ยังแบบหอยสลีนะ อ้าวก็พอกินอยู่ เอาลงใส่อีกด้วยเอาลงต่ำเลยบาทินเอาก้อนหินออกเลย
เรื่องอย่างเดียวอ่ะ
เห็นอยู่เที่ยนึง
เกี่ยวว่ะ
เห็นแตะดนหรอวะเห็นพร้อม
ไปหาข่อยอยู่หน้าก้นขี้โปม มาเอิ่นข่อยไปใส่เบ็ด น้ำคุณพ่อหลวง
ให้ลองไง
น้องนี่ละ
ข่อยเบิดค่าไถให้อยู่ข่อยว่าสิเลี้ยวแต่เว้นมาท่าน สัตว์เอาทางนี่เที่ยงคืนเนาะ ยามมื้อเช้ามาเห็นกันตัวกูกัน
ป่าอะไรวะ
นี่ปลาครับ แขนสองตัว มันใช่เงี้ยปู
ก็กินเลยเหรอเนาะ
แล้วสิไปหาเบาแต่สายรู้อยู่ครับ เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮอทั้งเบ็ดเยอะอยู่
เราจะประจำการอยู่คุณว่าน่าจะ
ไปสู้มือเด้อขอใส่เบ็ดสู้มือเด้อ ใส่แบบบ่กู้ไหม
ไปเงียบปู โอ้ยใส่ก็มันก็สิได้เนี่ยเนาะมันบ่ไปใส่ ไม่เฮ็ดหยังไม่เฮ็ดคักโพด
น้อย ได้มามันก็ เมียมันเฮ็ด
ขาย
ขาย
ดีดอก
ในการอยู่
น้อยยุ่งตัดหรอก ดีด้วยหรอ น่าหาหมูคนหมูมีอะไร ภาพหมอ เสีย
ไปฮอด หมอกับคนญี่ปุ่นฮอดอยู่ให้แต่ว่าอยู่เถียง มีแต่ห้อยขวดน้ำ หมอให้เอาวะ
ให้น้องญี่ปุ่น ออกอยู่อ่ะ
ออกอยู่ดิ
แต่หมู่บ้านข่อยล่างรถออก3ตัวเนาะหู้เดียวเนาะ ตัวแม่สอง ทึกหนึ่ง
หูเลิกแล้วผมแย่งเนาะ
โอ้ยคนมือนึงว่ามันเพียงเดียวรวมเจ้าคนเลย
โอ้
ไปเรื่อยไว้นี่แหม่
โอ้
กูนึงว่าแห่งย่านซับมันอยู่
ตอนนี้ยังเหลียวอยู่ครับ
ย่านซับมันขี่ม้ามาหัวเกีย
ผมทั้งจี
ผมเหมือนตัว
มื้อนี้
กูว่านี่ได้กะ
โอ้หันบ่แซ่บ ผงชูรสหลายโอ้น้ำตาลหลาย เผ็ดกว่านี้เด้อ
นัวไหม
จนค่อยไอเนาะ
มันหวานของพริกสุกเนาะ
พริกหวานครับผมบ่าวภูมิว่า อะไรกัน
เข้มเนี่ย
จะเรียกเจ้าว่าสิหาหนูมาปิ้งครับ
งูบดพัง
บ่ได้กินเลยปลาหมึก แทน
อีกสองสามมื้อแม่นั่งอยู่เกี่ยวเขาว่า น่ะ
ยังงงอยู่
โอ้ย
เพราะว่าอยู่นี่แหละหนูหลาย
มันมีไผจ่อยเด้
ได้เรื่องนี้เหรอดูเรื่อง
มันยิ่งมีเจ๊กจ้อยนี่
งูไรวะ
มันไปแอวบ่
เจ้ามาใส่บ่วงเนาะแล้วก็เจ้าใส่เยอะปั่น
มันใส่ไว้มันหก หารัดเอามือมันเกี่ยว
เนาะเฮ้ยเดี๋ยวเนาะ
นั่นละ ได้การอยู่เพราะจะได้ปิ้งครับผมจะกินปิ้งหนูคักๆอย่างเงี้ย เซฟเพิ่นเศร้า เด้อครับเพิ่นไปหาเลาะหนูแล้ว อยากกินหนูแห้งแล้วท่านหมอไปหาอยู่เฮียนแล้วเมื่อกี้นี่ครับ ผมก็ไปเล่นน้ำเพิ่นซุมื้อนั่นล่ะแต่ว่า น้ำมือเพิ่นก็นอนบ่ได้ไปถ่ายคลิปนะครับ แล้วไปเมื่อกี้นี่ครับ ถามคุณแม่เป็นเลาะหนูแล้วครับโอ้ นอนป่วยเป็นอาทิตย์
นี่โคมาเหมือนได้ว่า โอ้ยมันเห็นน้ำโขกอย่าเรียนดูเลย
มันเป็นหยัง
โอ้
นี่บึ้งบึ้งเนาะ ผมมันเออ
ผมมัน
ข่อยตัวสังหารให้จัดให้
ตัดบ่
ดัดเรียบร้อยแล้ว
ครับผม
ตัดผมตัดเองก็ได้
เดี๋ยวข่อยยังจัดเองเนาะ โอ้ได้การอยู่ครับ
โอ้ยหายเลยพี่หน้าว่า
ไปอยู่หั่นเป็นลัดป่าไปส่วนเหี่ยวไป
เดี๋ยวไปคุณบอก
นะครับ
คือ
ไปเห็นหยัง ไปพูน ก็ไปนี่ ไปเห็นหยัง
การรายการเพิ่ม
เนี่ย
บ่อิ่ม บ่อยากอีก โอ้จะว่า คุณแม่ ของบ่าวหอยคุณแม่ไหมครับผมเพิ่งป่วยแล้วช่วงนี้
ยายยังป่วย
เพิ่นบ่ไปหยังเพิ่นสิไปหาหมออีกเรื่องบ่
เพิ่นป่วย เกี่ยวกับไตแหล้วครับสิได้ไปฟอกไตพร้อมครับผม คุณแม่ แต่คลิปก่อนๆพูนตีจุเนื้อ นั่นแหละคุณ จำได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมติดท้ายเบิ่งอยู่ดอก เพิ่น ได้ไปฟอกไตแล้วครับ โอ้โทษครับ แซ่บ
พวกเลือดบ่
ๆฟอกเลือดฟอกไตละ
แต่เขาเลือด
นั่นแหละหัวมันมันเป็นขวานอยู่แก่มาแก่เดียว มันเขาใส่ปุ๋ยใส่ใจเนี่ย
มาอีกต่อก๊อกสองครับผม
หนวดก่อน หนวดก่อน
มือไทยเรียกกูผู้เดียวนะเว้ยมันยังอยู่ จักตันว่า5-6 ตัน
ขอเชิญ
ฮะ กูยังผู้เดียวเอ้ยคนมัน เอก็ไป เอก็เป็นบ้าหาไตแหล่อยู่หั่น
มันไปหาแล้วมันมีส่วนหาแล้ว
ก็แล้วย่างหายังหามาตรงหน้าก็หาย่างหา
เราไปใส่สันซุมือ
หาแหล่
บ่
มันเป็นบ้าแล้ว มันได้ยักเทียหรอ
ที่ได้ยัง มันได้มาใส่คำว่าแหล่แหล่ที่ไปขายใส่ยังไง
มันสิมีตลาด
เอามักคนมักเหรียญพระเนาะ
ช่วงไข่ที่มันลายเลยเด้ บ่คือตะกี้เด้
เมื่อก็บ่เปลี่ยนมารอดีเด้อ บ้านโดน
เฮ้ยอันนั้นอยู่เด้อ โอ
มั้นไปหน้าก็เขาบังโหนงอยู่แล้ว
<laughs> เพิ่นนั่นก็
ไปนัดกับใครก็ว่าบางนั้นมันยังไปบางนั้นยังหาหมู่อยู่บางนั้นนี่ กูว่ากับเกินเฮ้ย
มาเอาต่ออีก
บางนั้นเกินโพดกูว่า นั่นจนเป็น ก็ยัง ว่ากล้าเข้าสังคมเลยเห็นไหม
งงว่ะ
แม่นมองว่า บ่กล้าเข้าสังคมเลยไหม กลัว ออกแล้วกูเลย ว่านี้เนี่ยกูสิจมกูเลยว่าไปไกลสุด ไปดู
ได้ผักมาห่อเลยกันเลย
เงินเนี่ยอยู่ว่ามาไว้ที แต่งตัวอีพอเดี๋ยวมันรอปานใดกู
นะ <coughs> โอ้ เอาบ่าวหอยจะฟ้าสูบมากินก่อน
มึงก็สูบยาหลายแท้ยากูจนเบิดห่อนึงอ่ะ
หอย
ไปสูบยาหามื้อเนาะว่านอน
นอนนี่บ่สูบเลย เพราะว่ากูคร้านไปซื้อ
เอา
เมื่อแล้วซื้อมาได้
ลุกไปก็
ว่าตอนเยอะตอนร้อนนั่น
ลุกไปก็คือการนอนแล้วเนาะ
กูว่ามันนอนอยู่มันลุกมากินข้าว
กินได้ของกันนอน
ธรรมดามันบ่ซื้อยาสูบมาไว้มันก็สินอน
ก็ดีกันได้แหละว่ามันยังปลอดได้พักงาน
ก็ไปยังปอดแต่ง
นะครับ
หยัดนึงบ่แต่ง
นี่จะทอแต่ง
อยู่เฮียนหั่นจะไปยายถึงบ่สบาย มันไปหน้านี่ใกล้ๆ
ก็มืออื่นต้องไปเขา บอก
ไปย่ำเว้นเอาอย่าไปย่ำคืน
เผาป่ากินอยู่แล้ว
หายาย
ข้าวเดียว
เป็นหยัง ยายยังบ่สบาย
มากับไผ
จวดต่อครับผม แบบว่าหุ้มอวยไหม
เออกิน กูก็ยอมเลยเด้ กูกินข้าวอิ่มคือกันเนาะ ซิมไปซิมมาก็แซ่บอยู่
ก็กินอยู่
หนูคือมีหนีคือบ่เฮ็ดง่ายลงไปทำงานได้เนาะ
โอ้ย
อยู่เมืองอุดมสมบูรณ์เนาะ
สมสมบูรณ์ทั้งหัวมันทั้ง
มันขุดมาหลอกอีหลีเลยว่ะ
เนี่ย
คุณมันออกก็เป่า
บ่น้ำขอบ
เขาเป่าเป็นแต่ไรเนาะมันอยู่ทั่วทีปแก
เงี้ยนปลายาพร้อมนะ เนี่ยเขตขางเงี้ยในอันพร้อม
อย่างเดียวคือ นั่นน้ำประปา
เนาะ
ให้เอารถ
เดี๋ยวเจ็ดกูคูณล่ะ
อีไปใส่ให้กูยังเป็นได้นี่เนี่ย
เปิดน้ำใส่มันเบิ่ง
ว่า มาเด้อมาเด้อ บ่
โอ้ยเนี่ยแล้ว
ดีกี พอแล้วครับ ขวดน้อยพอ
เบิดขวดนึงบ่มื้อนี้ขวดมัน
ก็มันเลย
เอาของนี่นั่ง
บ่ได้กดมือมันอยู่หั่น
หัวดีอยู่วะ
บริการอยู่ ซับเสาอ่อนห่วย รุ่นนั้นเลย
เลี้ยวแล้วบ่
นี่บ่คือซ้ำพุ่น
โวน แต่รุ่นนั้นอย่างเดียวเลย
มันหยัง
พี่แอนก็หัวใหญ่ อันยอดดำกับหัวรุ่นนั้นคือกัน
ถ้าหัวสั่นเนาะ
ยอดดำหัวสัน
แต่ว่าอีแอนหัวยาว ยาวอยู่แต่ว่า บ่หลายหัว
ถ้าหัวสั่นก็หนักทีเด้
มันเจ็บรถเนาะ
มันตีแตงกูได้เกี่ยวมือมันแจนพอดีเที่ยงห้าว ที่สองกันสี่เนาะ
เพิ่นใส่ขี้ดำหลายเนาะ ไร่ละ50ถุงเนาะมันใส่
ได้ลาดกล้วยแดงมันเอาไปใส่อยู่หน้ามันปีมันใส่800ถุงมันใส่แดงได้ยังวะ
ใส่หลายคักหลายเป็นห้าพุงเลยเขาว่า
ตั้งงาน
นักได้ให้ ไปเบี่ยงละเว้ยคือผู้ใดบ่ จ้างไม่ได้ไปให้ไปใหญ่ขี้ดำรถ10 ล้อนึงไหมที่เขากองไว้ไหม อย่างเสียอ้อยไหม
มันเฮ็ดจังได
ขี้แดงแล้วไอ้ในแดงเอื้อนเอื้อนมันก็ ขี้มันย่างอยู่นะบอกว่า
หิวยัง
ไป เฮ็ดได้ประมาณสัก2คู่นี่ล่ะ เปิดอลาดเนาะ
ขี้แกนเที่ยวเยอะมากเราเห็นว่า
เพิ่นว่ามันฮ้อนตีน <laughs> แล้วก็ฮ้อนอีหลียามเว็นน่ะขี้ดำ <laughs> แต่ที่นี่ สวนบักพอง ว่าสิพาไปใหญ่ บักพองออกไปหาบ่ไปบัดที่นี่
นิสัยของมัน
ถ้าเจ้าคนมันหัวตันเนี่ยผู้คนสั่นผู้ดีไล่เอาเบิดอุบาทเด้ ไล่เอาเบิด
ได้เอาหัดมันหักเนาะ
ไล่อันที่เขาหักออกความไหม จังร้านมันขายบ้านเฮาเห็นบ่เขาหักออกบ่ที่หักออกเขาก็ไล่เบิดเด้
200กว่ากิโลจังซี่บ่
เออเขาไล่เบิด
น้องจักสิ ก็เขาเจ้าก็
ยังสิอยู่ได้หรือมั้ง
บ่ได้เนาะ
เพิ่นว่า อาจจะของสวนก็บ่ได้อยู่แล้วเป็นเงินสวนนั่นแหมอันที่เขาหักไปเห็นไหม
อืม
มันมาเสียให้หัวตันอีกอยู่นี่ไหม
ก็สิค่ารถ บรรทุกเขาเนาะ
ว่าแต่
อะไร
นี่เอาแต่นี่ก็ได้ขี้แตกแล้วเนาะ
แต่ของไอ้ลุงนะแปลงไหนกับ ได้การเนาะ มัน หัวดีหัวใหญ่แล้วก็
ในโรงบ่ได้เงินแห่ลาดนี่ว่าเป็น
หลายส่วนบ่
หลายเด้หลาย
แล้วโซ่
เราเซาหลายเด้
แต่อยู่หนองแดง
เราไถเพิ่นมาเบิดงวดปีนี้บ่
ไอ้จีน่ามันเซาสวนของยายแต้มบ่วะ
บ่
มื้อนึงที่มันสีมันอยู่หั่น
แม่นบ่จักแล้ว
แม่นอยู่บ่ แม่นอยู่หรอก
ดูเกินเนาะไปไกลยามเช้าแก้ขี้ดำไปแก้ขี้ไตไปลงเห็นสีกมันอยู่พี่กลับมาพูดเห็นสีกมันอยู่หนองแดง
เอ้า ยังว่าเกี่ยวเขาเพิ่นบ่ได้จ้างหยังวะ มึงเห็นบ่อยู่หน้าเพิ่น
ก็คนไปรับจ้างตัวเอง
เนี่ยคนยามเช้ามาไปรับจ้างเฉยเนาะ <laughs> ไปเกี่ยวมื้อละซ้ำ ประมาณจักตีบ่แม่นตีดอกเที่ยงคืนมันออกไปเลยจังซี่แหมเพิ่นนอนตื่นขึ้นมันไปเลย ได้บ่แวะเกี่ยวเลย เช้ามาไปรับจ้างเฉยบ้า คนห่างไปดูว่ะ
เดี๋ยวนี้เขาบ่เกี่ยวเขายังเว้นเด้ซุมื้อเขาเกี่ยวมันขึ้นเลยต่างประเทศคือกัน
มันฮ้อนมันฮ้อนคักเนาะ
เวียดนามบ่คืออิหยังนี่ล่ะ มันร้อน แล้วปีนี้ก็คือสิคืออยู่ดอกมันหนาว
โอ้สงสัยพาเมียไปเกี่ยวข้าวยังขึ้น
เออตามนั้น
แต่ว่าข่อยบ่พาดอกเว้ย ข่อยเดี๋ยวเครื่องตัดหญ้าไปตัดเอา เจ้ามันคง
นี่แหละครับ รายการบรรยากาศ จวดๆยามแลง
ทางเวียนห้อนห้อนแบบนี้เนาะ
เดี๋ยวพอๆกันไหมครับอยู่ดีมีแห้งครับสวัสดีครับ
บ่โดนเด้ ของข่อย
หลับฝันดีกันทุกคนครับ
สองไห้ ถ้าเราไปเปล่งน้ำอยู่มื้ออื่นนี่เปล่งน้ำ